ครับดูเส้นนะครับ ชัดมากเลยครับผม สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวนี่ครับเลเซอร์นะครับ ตัวนี้เป็นแสงสีเขียวนะครับ ก็เป็นเลเซอร์ที่แบบว่าเวลาเราฉายเนี่ยจะเห็นเป็นเส้นเลเซอร์เลยนะครับ มีบอกประโยชน์ของมันด้านล่างนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไรบ้างนะครับ เบื้องต้นก็มีนี่ครับส่องดาว อันนี้อาจจะเป็นตอนคืนแล้วก็ SOS นะครับ แต่อย่างอื่นอันนี้ไม่ทราบจริงๆนะครับ นี่ครับจะเป็น ส่องดาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนฉายสอนขึ้นบอร์ดนะครับ อันนี้จะเป็นแบบดำน้ำนะครับ แล้วก็เอาเลเซอร์ลงไปนะครับ ส่วนนี้เหมือนจะเป็นอะไรนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับ ครับผมตัวนี้ผมได้มาในราคา 160 บาทนะครับ นี่ครับเปิดกล่องมาก็จะมีเท่านี้เลยครับผม ตัวนี้นะครับเป็นที่ชาร์จแบตนะครับผมถ่านชาร์จนะครับ ตัวเลเซอร์นะครับ กุญแจ1อันนะครับผม ตัวถ่านชาร์จนะครับจะเหมือนกับตัวไฟฉายนะครับ เป็นถ่านแบบเดียวกันเลยนะครับ ใช้ได้ด้วยกันนะครับ ก็ตัวนี้นะครับที่ผมบอกได้160 บาทนะครับ คือรวมถ่านกับรวมที่ชาร์จนะครับ ถ้าเราไม่เอาถ่านกับไม่เอาที่ชาร์จเนี่ย ราคาจะอยู่ที่ประมาณ110 บาท หรือไม่ถึง100นะครับ อันนี้ผมจำไม่ได้แล้วนะครับถ่านจะใช้เหมือนตัวไฟฉายตัวนี้นะครับ APL-518 นะครับ ก็ตัวนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับผมจากตัวเลเซอร์ที่ให้มานะครับ มีเลเซอร์ลายไว้ว่า Laser303 นะครับ เนื้อสัมผัสก็เป็นเหมือนอลูนะครับ ก็ดีเลยนะครับ หัวนี้ครับจะเป็นฟิลเตอร์นะครับ นี่ครับผม อันนี้จะเป็นหัวเลเซอร์จริงๆนะครับ เลเซอร์สามารถปรับ ความโตของไฟได้นะครับ นี่ครับปรับความคมชัดนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองใส่ถ่านดูนะครับ แบตอันนี้ผมได้ชาร์จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับผม อันนี้ไฟมันสว่างนะครับ เลยจะมองไม่ค่อยเห็นเส้นนะครับนี่ครับ ส่วนกุญแจนะครับ ใช้เวลาขันตรงนี้นะครับ จะเป็นจุดสีเขียวจุดสีแดงนะครับ ถ้าจุดสีแดงนะครับ จะเป็นเหมือน safety นะครับ กันเด็กเล่นนะครับ นี่ครับ เราก็จะกดไม่ติดนะครับ ถ้าเราจะใช้นะครับ เราก็บิดมาที่สีเขียวนะครับ แล้วก็ดึงออกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ถ้าฉายอย่างนี้จะเห็นเป็นเส้นนะครับ เส้นชัดนะครับ แรงมากนะครับ ผมได้ไปลองใช้มาแล้วนะครับผม ส่วนตัวชาร์จตรงนี้นะครับ เราก็ใส่ถ่านเลยนะครับ นี่ครับจะมีสัญลักษณ์บอกนะครับขั้วบวกขั้วลบนะครับ ก็สามารถใส่ถ่านได้นะครับ ถ้ามันยังไม่เต็มเนี่ยไฟตรงนี้นะครับ จะเป็นไฟนะครับ มันจะขึ้นไฟสีแดงนะครับ ส่วนถ้าเต็มแล้วมันจะขึ้นเป็นไฟสีน้ำเงินนะครับผม นี่นะครับ ส่วนฟิลเตอร์นะครับ อันนี้จะเป็นฟิลเตอร์แบบ ลายจุดๆนะครับ นี่ครับ เราสามารถหมุนปรับได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองปิดไฟในห้องนี้ให้ดูนะครับแล้วเดี๋ยวจะลอง ฉายเลเซอร์ให้ดูนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปทดลองกันที่สนามนะครับผม ได้ปิดไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเลเซอร์อยู่ในมือผมนะครับ นี่ครับอันนี้จะเป็นแบบใส่ฟิลเตอร์นะครับ สว่างมากนะครับเดี๋ยวผมลองถอดฟิลเตอร์นะครับนี่ครับผมเห็นเป็นเส้นชัดแจ๋วเลยนะครับ เห็นเป็นเส้นเลเซอร์ชัดแจ๋วเลยนะครับ ไฟที่เห็นก็เป็นไฟจากเลเซอร์นะครับผม นี่ครับ ดูเส้นเลเซอร์นะครับ ชัดแจ๋วเลยครับผม นี่ครับ ใส่ฟิลเตอร์นะครับมันจะเป็นอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะฟิลเตอร์เอาไว้เพื่ออะไรนะครับ นี่ครับก็สามารถหมุนปรับได้นะครับ นี่ครับผม ตรงนี้นะครับที่ผมบอกเหมือนปรับเป็นความโตของเลเซอร์นะครับเหมือนปรับโฟกัสอะไรอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองหมุนให้ดูนะครับผมสังเกตจุดไฟนะครับจะเป็นจุดโตกว่าเดิมนะครับผม แต่ไฟก็ยังเป็นเส้นนะครับ จะไม่คมเท่าไหร่นะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวผมลอง หมุนปรับโฟกัสให้ดูอีกทีนะครับให้มันเป็นจุดเล็กๆคมๆนะครับ นี่ครับ เห็นถึงความต่างมันไหมครับแรงมากนะครับเลเซอร์ตัวนี้นะครับเลยต้องมีเป็น safety นะครับที่ตูดมาให้นะครับ นี่นะครับจริงๆอันนี้ก็เป็นตอนมืดแล้วนะครับผมไม่ชอบกล้องโทรศัพท์ผมตอนที่มันปรับความสว่างให้ จากมืดกลายเป็นดูสว่างเลยครับนี่ครับ ดูไฟถนนสว่างมากเลยนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นเลเซอร์ที่เราจะมารีวิวกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองใกล้ๆให้ดูนะครับ นะครับดูเส้นนะครับ ชัดมากเลยครับผม และตัวนี้ได้อย่างไกลเลยนะครับเดี๋ยวผมลองดูนะครับ นั่นนะครับยอดไม้นู้นนะครับ ถึงแบบชิวๆเลยครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองฝั่งนี้นะครับ จริงๆผมอยากลองให้มันระยะไกลกว่านี้ครับแต่ว่าบ้านผมไม่มีที่ลองระยะนะครับ นี่ครับผม ดูยอดไม้อีกรอบนะครับดูครับ แต่ถ้าไม่มียอดนะครับ ไกลมากเลยครับผมนี่ครับ ทดสอบแสงมันให้ดูนะครับนี่ครับ จริงๆถ้าตาเปล่าเนี่ยเส้นจะเห็นชัดกว่านี้นะครับเพราะว่า มันจะมืดกว่านี้นะครับอันนี้ผมแค่มาทดลองให้ดูนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้มืดอะไรมากนะครับกล้องมันปรับความสว่างเองด้วยครับกับเจ้านี่ครับ Laser303 นะครับผม นี่นะครับก็อันนี้ถ่านเริ่มอ่อนแล้วนะครับนี่ครับ เส้นจะค่อยๆจางลงนะครับนี่ครับ อันนี้คือเริ่มไม่เห็นเส้นแล้วนะครับ นี่ครับเส้นมันจะจางลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับอันนี้คือถ่านอ่อนแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าใช้แป๊บเดียวแล้วถ่านอ่อนนะครับ อันนี้ผมใช้มา สักพักหนึ่งแล้วครับ แล้วถ่านค่อยอ่อนนะครับ ก็ตอนถ่านแรงๆจะเป็นอย่างที่เห็นเมื่อกี้เลยนะครับผม จากที่ทดลองมาเมื่อกี้นะครับ ก็แรงมากนะครับ เลยต้องมี safety นะครับ กัน เด็กเล็ก ๆ เนี่ยเอาไปฉายเข้าตากันนะครับ อันนี้ก็อันตรายมากนะครับ เพราะว่าแรงจริงๆนะครับผม ระยะก็ได้ไกลมากเลยนะครับสำหรับผมนะครับที่อยากได้เลเซอร์ตัวนี้อยู่สำหรับผมผมว่าผมถูกใจเลยนะครับเจ้าตัวนี้นะครับผมมันจะมีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมคิดว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็คือตัวฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ตัวฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับ เวลาเกลียวขันไปสุดแล้วเนี่ย ตัวนี้มันสามารถหมุนฟรีได้ใช่ไหมครับเนี่ยครับ มันสามารถหมุนฟรีกับ ตัวสีทองทองกับตัวสีดำเนี่ยมันสามารถหมุนฟรีได้นะครับ สมมุติถ้าเราใส่ไปสุดนะครับ แล้วก็เราใส่แน่นเกินไปใช่ไหมครับ พอมันแน่นเนี่ย เราอาจจะเอาตัวนี้ไม่ออกเลยก็ได้นะครับ เพราะมันสามารถฟรีกับตัวทองทองได้นะครับผม นะครับ ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ถ้ามันเป็นประโยชน์หรือเป็นยังไงก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ